สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ผมอ๋อง JAXX Auto Trade ก็มาพบกับ Triton Day ภาค 2 หรือภาคจบนะครับ คันแรกของเราเนี่ย อย่างที่บอกครับ มันจะมี Athlete ด้วย อย่าลืมนะครับ ช่วยกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง JAXX Auto ช่องทางการติดต่ออยู่ที่ Line @JaxAuto เบอร์โทรติดต่ออยู่ที่ 0892443500 นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.59% ต่อปีผ่อนนานสูงสุด 84ก็หรือ0%นาน 6 เดือนของ JAXX Auto Trade ยังอยู่นะครับ ผมแจ้งก่อนคุณตากล้อง ตัวนี้จะเป็นตัวเดียวนะครับ ที่ไม่เข้าดอกเบี้ยพิเศษ 10 คันที่เรารีวิวมาตั้งแต่คลิปที่แล้ว กับอีก 5 คันนี้จะมีตัวนี้เท่านั้นนะครับ ที่ไม่เข้าดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.59 นะครับ 1.59 เป็นไปตามเงื่อนไขของบริษัทและธนาคารเป็นผู้กำหนด เรามีของจริงให้ครับลูกค้าได้ไปแล้วด้วยนะครับ มาคันแรกเลยดีกว่าคุณตากล้อง เป็น Triton Athlete นะครับ GLS Limited Gear Auto ปี 17.18 ตัวนี้แจ้งก่อน ไมล์เยอะ ป้ายแดงอยู่ 927,000 จัดไฟแนนซ์ได้ 676,000 เราขายอยู่ 559 ฉะนั้นคำว่าออกรถ0บาท มีแน่นอนครับ อยู่ที่ว่าคุณผู้ชมจะใช้เงินออกรถเท่าไหร่ หรือจะไม่ใช้เลย อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ รถสวยอยู่แล้วบอกก่อนเลย เพราะที่นี่รถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวย ด้านในเลยครับท่าน Athlete เนี่ยนี่คือเบาะชุดแต่งของ Athlete นะครับ คือดำส้ม ผมเคยได้มาขายอยู่หลายคันอยู่เหมือนกัน ลูกค้าชอบ เพราะว่าเป็นเบาะไฟฟ้าด้วย ชอบตรงนี้แหละ มันสบาย ฝั่งนู้นธรรมดาใช่ไหม
หมดแล้ว
โอเค วันนี้หรือ EP ที่แล้วไม่ได้เล่นอะไรเยอะ เพราะว่ารีบแข่งกับฝนตกนะครับ ตัวนี้ไมค์ผมบอกแล้วว่าไมค์เยอะ ปี 17.18 ไมล์ 112,045 โลนะผมแจ้งก่อนเลย Athlete เบาะไฟฟ้า ตัวเรื่องของพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ มี cruise control ให้ ในเรื่องฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นในเรื่องของควบคุมเสียงโทรออกวางสายสั่งการด้วยเสียง ตัวนี้ไม่มี map ให้นะ ตัวแอร์เป็นดิจิตอลให้แล้วเหมือนกับตัว Athlete ไอตัว GLS โฉมที่แล้ว USB Power Outlet Gear Auto ไอ้ Gear Auto แล้วก็ Tiptronic นะ แต่ตัวนี้ มีกล้องถอยหลังให้ สบาย ชุดแต่งบอกก่อนเลย กิบกิบกิบเนียบๆเลยนะครับ เสียงเดี๋ยวค่อยมาฟังว่าเครื่องเสียงเป็นยังไงนะครับ ราคาอยู่ 559 จากไฟแนนซ์ได้ 676,000 เดี๋ยวเราไปดูโฉมใหม่ต่อไป ไอ้โฉมเก่าบ้างโฉมเก่าบ้างนะครับผมปี 12 ขับ 4 ด้วยหายากๆไป ตัวนี้เป็น Triton 4 ประตู 2.5 ตัวโฉมตั้งแต่โฉมเมื่อกี้นะ Elite ขึ้นไปนะเป็น 2004 อันนี้เครื่อง 2005 นะครับ GLS 4 Win ตัวนี้ 4 ประตู เกียร์ออโต้ปี 12.12 ไม่ เดี๋ยวค่อยเข้าไปดู ป้ายแดงคันนี้ 6 967,000 เราขายอยู่ 459 จัดไฟแนนซ์ได้ 545,000 นะครับ ดูซิว่ารถสวยไหมรถปี 12 ก็ 9 ปีแล้วคุณตากล้อง เป็นไงคิดไหมเนี่ยดูพวก marking เนี่ยยังอยู่เลยนะ รถ 9 ปีแสดงว่าเขาใช้รักษาหรือใช้น้อย ดูด้านในเลยดีกว่าครับ ไป ตัวนี้แจ้งก่อน ด้วยเป็นรถปี 12 ยังไม่มีจอ แต่ถ้าอยากเปลี่ยนก็แล้วแต่นะครับ เพราะจุดเด่นตัวนี้เขาไม่ใช่ว่าเอ้ยต้องมีจอหรือไม่มีจอ จุดเด่นเขาอยู่ที่นี่ครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อเกียร์ออโต้ Tiptronic นะครับ ผมขออนุญาตไล่ขึ้นมาอย่างนี้นะ วิทยุเขาอยู่ตรงนี้ เป็นวิทยุ 1 ดินเขาเรียก 1 ดิน ถ้าเป็นจอสมัยก่อนเขาเรียกว่า 2 ดินคุณตะกล้องนึกออกเนาะ ตัวนี้จะในเรื่องของพวก onboard ในเรื่องการขับ 4 การขับเคลื่อนหรือออกทัวร์ต่างจังหวัดนะครับ ตัวนี้เบาะไฟฟ้าด้วย อันนี้ผมแจ้งก่อนเบาะไฟฟ้าให้นะครับ เกียร์ตัวแอร์เป็นแอร์แบบออโต้คำว่าออโต้คืออะไรเนี่ยครับ คือแอร์ออโต้ได้ ปรับแอร์เป็นออโต้ได้แต่จะปรับเบาหรือแรง นี่นะครับ อันนี้ไล่ฝ้า นะครับ นี่ให้เย็น นะครับ มาที่ตัวนี้ตัวนี้ไม่มี multifunction นะครับ แต่มีแอร์แบ็กให้ ไม่บอกก่อนว่าไม่น้อยอยู่ที่ 91,606 โล แสดงว่ารถ 9 ปีพี่วิ่งปีละ 1,100 โลนะ อันนี้ค่าเฉลี่ยคร่าวๆ ราคาอยู่ที่ 459 ผมบอกก่อนเลยว่าคุ้ม เพราะว่าจัดไฟแนนซ์ได้ 545,000 บาท ย้ำก่อนนะครับ คันนี้ ผมไม่มั่นใจว่า แต่ค่อนข้างจะมั่นใจตรงที่มันไม่ได้ดอกเบี้ยพิเศษแน่นอนอ่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.59 เนี่ย ขอเป็นปี 16 ขึ้น นะครับ ตัวนี้น่าจะไม่ได้ แต่ถ้า อยากได้อะไรยังไง โทรมาครับ 089 244 3500 เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทและธนาคารผู้กำหนดนะครับ ส่วนพอเริ่มต้น เท่าไหร่ ถามเซลล์ ผ่อนนานสูงสุด 84 งวด 0% นาน 6 เดือนได้หมดนะครับ แต่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ไปดูปีใหม่ๆกันบ้างนะครับไป ครับ คุณตาก็ เราลืมเห็นอันเนี้ย อันนี้แจ้งก่อน มันเป็นแบบเนี้ยมันเป็นรอย ก็เลยดูว่าไม่ดีจับเปลี่ยนไปเลยแต่รอของก่อนอะไรรออะไรนะครับเพราะว่าเราใช้นิยมใช้เบิกศูนย์มา ผมแจ้งก่อนนะอันนี้แค่ฝาครอบเองนะเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าแตกหักอันนี้คือแค่ตัว มันหลุดเนี่ยตัว ครอบที่กระจกมองข้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันต่อเลยดีกว่าผมไม่ให้เสียเวลานะครับคันนี้เป็น Triton Cab ตัวนี้ Cab นะ 2.4 GLS Plus เกียร์ออโต้ปี 17.18 ตัวนี้ก็หายากเหมือนกัน ป้ายแดงอยู่ 780,000 โลไอ้ 780,000 บาท กูก็อ่านเป็นโลกับบาทก็บรรลัยแล้วล่ะงานเนี้ย อันนี้หลุดเองเล่นเองขำเอง ครับผมผู้ใหญ่บ้าน ได้ครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะรีบจัดการให้ครับลูกค้ารออยู่โอเคต่อมา จัดไฟแนนซ์ได้ 503,000 ขายอยู่ 499 นะเดี๋ยวเราดูในห้องเครื่องก่อนว่ารถสวยไหม นี่เลยเฮ้ยสวยอยู่อ่ะแต่ก็ เนี่ยพวก marking เนี่ยบางทีแนะนำให้ลูกค้าดูตรงพวก marking ด้วยนะครับว่า อันนี้คือมาจากโรงงานแสดงว่ารถคันนี้เวลาใช้งานเขาใช้รักษาส่วนใหญ่ถ้ารถใช้ไม่รักษาพวกนี้เปลี่ยนหมดแล้ว ท่อออกท่ออ่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารดีกว่าป่ะ ตัว cab นะครับก็จะคล้ายๆ4ประตูต่างกันแค่อันนี้ประตูเป็น cab แบบนี้เปิดได้นะครับตู้กับข้าว นี่เลย ย้ำอีกทีหนึ่งโอเคนะครับตัวนี้เกียร์ออโต้ทั่วไปไมล์อยู่ที่ 14,991 โลพวงมาลัยเป็น Tiptronic นะครับเป็น multifunction มี Tiptronic อยู่ฝั่งไอตัว Cruise Control อยู่ฝั่ง ขวามือวันนี้กูเป็นอะไรวะเนี่ย รู้สึกเหมือนจะอาการดีดๆนะครับ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นในการควบคุมเสียงแต่ยังไม่มีโทรออกวางสายสั่งการด้วยเสียงนะครับบอกก่อนตัววิทยุก็เป็นจอให้แล้วแอร์เป็นดิจิตอลมี USB ตัวนี้มีกล้องถอยหลังให้อยู่แล้วนะครับผมบอกก่อนเลยเบาะหนังแต่เป็นปรับมือธรรมดาแอร์แบ็กมี2ลูกให้อยู่แล้วนะครับราคาอย่างที่บอก659เฮ้ยใช่หรอไม่ใช่สิ เปลี่ยนหน้าสิ ราคา 659ใครจะซื้อกับกูวะ ราคา499จัดไฟแนนซ์ได้ 503,000ป้ายแดงขายอยู่ 708,000มาอยู่ 14,991 โลตัวนี้ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.59% ต่อปีนะจ๊ะบอกก่อนอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ที่ช่องนี้ด้วยนะ JAXX Auto นะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแล้วก็มีโปรโมชั่นใหม่ๆให้อยู่เสมอเดี๋ยวไปดูคันหลังต่อไป ต่อมาเป็น Triton Cab GLS Plus เหมือนกันอ้าวนี่ Plus ทั้งคู่แต่ อันนี้ Plus GLS เป็นรองนะอันนี้เป็น GLS ที่เป็นตัวท็อปสมัยนั้นฉะนั้นตัวนี้ตัวโฉมปัจจุบัน 2.4 GLS Plus เกียร์ธรรมดาปี 18.20 ป้ายแดงขายอยู่ 729,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้ 502,000 เราขายอยู่ 499 ฉะนั้น ง่ายๆครับโฉมใหม่เกียร์ธรรมะ 499 โฉมเก่าเกียร์ออโต้ตัวท็อป 499 แล้วแต่ที่พี่เลือกเลยครับ แต่ที่แน่ๆ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.59 แน่นอนครับเพราะที่นี่รถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยต้อง JAXX Auto Trade ดูครับ รถสวยเหมือนกันนะอันเนี้ย บอกก่อนเลย เดี๋ยวไปดูในห้องโดยสารกันดีกว่าไป พอเป็น GLS ของโฉมปัจจุบันกุญแจก็จะเปลี่ยนไปกลายเป็นมีดอกแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ อยู่ที่ 18,200 โล ไม่ติดเครื่องนะขี้เกียจ ถอยเกียร์ถอยหลัง มีกล้องให้นะครับ มีกล้องถอยหลังให้นะครับ มีจอ แอร์ดิจิตอล power outlet USB HDMI พวงมาลัยไม่มีฝั่งซ้ายฝั่งขวาไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ฝั่งซ้ายจะมีในเรื่องการควบคุมเสียงให้นะครับ ราคา 499 นะ บอกก่อน ถ้าชอบใหม่ๆ แต่ขับเกียร์ธรรมดาได้ก็นี่เลยครับ 499 แต่ถ้าชอบบอกว่า เฮ้ย เน้นสบายใหม่มากไม่เป็นไร ไม่ต้องใหม่มาก นู่นเลยครับ สีขาวเกียร์ออโต้ 499 เหมือนกันนะครับ จัดไฟแนนซ์ออกรถ0บาทอยู่แล้ว เพราะว่าเราบอกยอดจัดให้แล้วนะครับ แต่ทุกอย่างอย่างที่บอกเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคาร และบริษัทผู้กำหนดนะครับสำหรับดอกเบี้ย 1.59 ด้วย เดี๋ยวเราไปดูสาย รถเตี้ยสายหล่อดีกว่าปะ ต่อมาคันสุดท้ายนะครับ Triton Cab 2.5 GL เกียร์ธรรมดาปี 19.20 ตัวนี้การันตีแล้วครับ ยังมีประกันศูนย์อยู่ ไม่อยู่ 9,000 โล ผมจำได้อยู่ ป้ายแดงอยู่ 602,000 จัดไฟแนนซ์ได้ 456,000 เราขายอยู่ 439 นี่เลย อยากได้สภาพป้ายแดงต้องคันนี้เลยครับ ถ้าใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วครับพี่ ประกันศูนย์ก็มี เดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารกันไป ตัวนี้เป็น GL ฉะนั้น ความ พิเศษหรืออำนวยความสะดวกจะน้อยๆหน่อยนะครับ แต่ที่แน่ๆ ความปลอดภัยเขามีให้ก็คือในเรื่องของ Airbag มีให้ 2 ใบ มาอยู่ที่ 9,125 โลนะครับ เป็นจอ 2 ดินให้มี CD ตึ๊ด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  นี่เลยมี AUX ให้นะครับ USB อยู่ด้านล่างนะ แอร์หมุนมือ เกียร์ธรรมดา 5 สปีดบอกก่อน 5 สปีดนะครับเบาะผ้าทั่วไป พวกนี้ยังไม่ได้แกะเลยเนี่ยเก่าตามสภาพ แต่ว่ารถมันแค่ปี 2 ปีเอง อย่างที่บอกครับถ้าใหม่วันนี้ก็ป้ายแดงแล้ว ตัวนี้ก็เข้าเงื่อนไขดอกเบี้ย เริ่มต้น 1.59%ต่อปีนะครับผม บอกก่อนเลย ราคา 439 จัดไฟแนนซ์ได้ 456 นะครับ 456,000 ผมบอกก่อนเลยว่า อยากได้ตัวไหน คอมเมนต์มา มีจัดให้รีวิวให้นะครับ ไม่ต้องห่วงผมเต็มที่กับคุณผู้ชมอยู่แล้ว ที่สำคัญนะครับ กดติดตามกด Subscribe หน่อยเถอะเพิ่ง 1,600 เองนะครับ ช่วยหน่อย ถือว่าช่วยหน่อยนะครับ แล้วถ้าอยากได้อะไร อยากต่อราคาเท่าไหร่ มาคุยกันนะครับ เข้ามาคุยกัน เรื่องของจัดถึงที่ส่งฟรีถึงบ้าน มีให้เหมือนเดิม ของแถม ประกันในเรื่องของไอ้บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน มีให้ ขัดเคลือบแก้วมีให้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็มีให้นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษให้อีกด้วย 1.59%ต่อปีนะครับ รถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยต้อง JAXX Auto Trade นะครับ วันนี้นะครับต้องขอบคุณผู้ใหญ่บ้านต๊อดตองเรานะครับ ที่ช่วยเตรียมรถให้ ขอบคุณน้องนอตตี้ที่ช่วยเตรียมเรื่องกุญแจให้ คลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีคุณตากล้อง J1 น้อง
ปินครับ
น้องปรินนะครับผมที่มาช่วยถ่ายรีวิวให้ วันนี้ผมอ๋อง JAXX Auto Trade ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ สนใจก็ 0892443500 สวัสดีครับ โย